ต่อไปนี้จะโหวตนายกรัฐมนตรีต้องใช้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบห้าคสชมีอยู่สองร้อยห้าสิบแล้ว
เรื่องของสวจะเป็นประเด็นในการโจมตีมากขึ้นผมเคยสังเคราะห์ไว้นานแล้วแล้วผมไม่แปลกใจเลย ที่โดนโจมตี นะครับและเป็นเป้าหมายเพราะอะไรตอนนั้นเนี่ยเดินหลักผิด นะฮะนะครับไอ้คนที่ห้าสิบคนแทนที่ว่าจะมาช่วย มาพูดมาอธิบายสวมีไว้ทำไมทำเพื่ออะไร พูดได้ไม่เต็มปาก ไม่มีน้ำหนัก เพราะอะไรทราบไหมฮะสวห้าสิบคนสุดท้ายเอาข้าราชการเข้าไปเต็มไปหมดเลย นะอดีตข้าราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการโน่นนี่นั่นเข้าไปเต็มไปหมดเลย นะ แล้วก็ไม่ได้มีใครเป็นปากเป็นเสียงตอนนี้ก็เงียบกริบ รออะไรรอโดนไล่ออก ทุกฝ่ายกำลังไล่ออก อยู่ยาก นะครับตอนนี้นะฮะ ท่านอะไรเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าเรื่องของสวที่อาจารย์วันชัยพูดเนี่ยที่บอกว่ายอมถอย นะไม่เป็นสวแล้วไม่ต้องโหวตนายกนะครับ ไม่ต้องมีผบ.เหล่าทัพเนี่ยที่พูดตอนนี้เป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัว ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยอาจารย์วันชัยไม่โหวตให้ก็ได้ไม่มีผบ.เหล่าทัพก็ได้ นะครับ ขอให้สวยังอยู่ต่อไป <laughs> โอเคนั่นเงื่อนไข สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของสว ยกธงขาวนะฮะที่จะไม่ โหวต นะครับนายกรัฐมนตรีอีก นะครับแล้วก็ยกธงขาวที่จะไม่ให้ผบ.เหล่าทัพมาเป็นสวอีก อ่ามันเกิดอะไรขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูนะว่ามันควรจะเป็นในเชิงวิเคราะห์และกระบวนการการสังเคราะห์อย่างไรสววันชัยหรือทนายวันชัยยกธงขาวหนุนแก้รัฐธรรมนูญนะครับตัดทิ้งอำนาจสวโหวตเลือกนายกผบ.เหล่าทัพนั่งวุฒิสภา นะครับทนายวันชัยสอนศิรินะฮะหรืออาจารย์วันชัยเนี่ยนะครับโพสต์ข้อความทาง Facebook นะฮะระบุว่า เป็นที่ชัดเจนว่าฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านมีแนวทางตรงกันว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงแต่ละฝ่ายจะมีเงื่อนไข ในบางประเด็น นะครับในระยะเวลาเท่านั้น ก็หมายความว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่เป็นเงื่อนไขที่จะเป็นปัญหาอีกต่อไป สถานการณ์นะครับต่อจากนี้ทั้งภัย ธรรมชาติเศรษฐกิจและสังคมการเมือง <laughs> นะครับ ทั้งภายในและนอกประเทศเราจะหมดเวลาที่จะทะเลาะกัน แบ่งฝ่ายแต่แตก ความสามัคคีประเทศของเราหายนะมามากเสียเวลามามาก เลิกทะเลาะกันเบาะแว้งกันได้แล้วนะถ้าทุกฝ่ายลดละความเห็นแก่ตัวนะครับอำนาจผลประโยชน์ของตนเองเอาประเทศและประชาชนเป็นตัวตั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ นะครับเห็นกันอยู่นะครับหลัดๆแค่โควิดประเทศหยุด ทั้งโลกหยุด ทุกสิ่งอยู่อย่างการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน นะครับ แล้วก็ เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง นะฮะเราจะทะเลาะกัน แย่งอำนาจกัน ไม่ต้องรอคิวไม่ต้องรอโควิดรอบสองหรอก นะครับประเทศก็จะหยุดไป และก็ล้าหลังเหมือนที่ผ่านมานะครับเรายังเป็นยังมีเรื่องที่ดีอื่นๆนะครับที่ยังไม่ตรงกันนี่เห็นไม่ตรงกันโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทุกฝ่ายมีเป้าหมาย ที่ตรงกันต้องแก้ต้องรีบหาทางเดินหน้า แล้วก็เพื่อลดละ ความขัดแย้งนะฮะไปให้ได้ในเปราะหนึ่ง นะครับอย่างที่ผม ว่ามาแล้วไม่แค่เรื่องของการแก้ทั้งฉบับ หลอกรัฐบาลฝ่ายค้านและสวรวมทั้งฝ่ายอื่นๆมีประเด็นปัญหาที่ต้องมาแก้ ตรงไหนก็ว่ากันมาเลย นะครับเอากันให้ชัดๆตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมเพื่อให้เห็นผลถึงการเดินทางไปและจะได้เร็วนะครับ จะได้เห็นผล ทันต่อสถานการณ์ไม่ใช่ปล่อยไว้เป็นระเบิดเวลา เพราะตอนนี้ดูๆแล้วสถานการณ์กำลังแรงขึ้น นะ หากชักช้าก็ไม่ทันการก็ได้ นะครับ ดังนั้นอะไรที่รีบทำก็ทำเสียก่อนที่จะสายเกินแก้ นะครับมีคนตั้งคำถามว่าสวนะฮะ มาเป็นประเด็นอะไรในรัฐธรรมนูญนะครับการแก้จะเลือกส่วนใดก็บอกว่าในฐานะ ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นเรื่องของการบุกโหวตนายกนะฮะ ในสถานการณ์ตอนนี้คิดว่าน่าจะใช่เพื่อเอารัฐสภามาร่วมกันในระยะการเปลี่ยนผ่านณเวลานี้ ขณะนะ อย่างนั้นอย่างนี้ที่เป็นอยู่นะครับ ใครเป็นรัฐบาลก็ต้องมีเสียงถึงสองร้อยห้าสิบเสียงสวไม่ได้ กำหนดอะไรได้เลยสถานการณ์และความจริงเป็นเช่นนี้ ทั้งเรามีเป้าหมายที่ตรงกันเป็นประเด็นที่เป็นประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าในส่วนนี้ผมเห็นว่า จะไม่ขัดข้องด้วยข้อเท็จจริงบริบทเปลี่ยนไป ลดปัญหา นะครับ ดับไฟตั้งแต่ความขัดแย้งของประเทศเรื่องของผบ.เหล่าทัพหกคน นะฮะซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญมาปีพิเศษนะครับ สร้างความกระแสปัญหาให้กับท่านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะก็สรุปก็คือ อาจารย์วันชัยระบุด้วยว่าคนอื่นอาจจะเห็นในประเด็นที่เป็นปัญหามากกว่านี้ก็ได้ นะครับแต่เดียวกันร่างไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ไม่ได้ร่าง เมื่อได้ใช้มาแล้วปัญหาประเด็นของความขัดแย้ง ก็ จัดการแก้ไขปัญหาซะไม่ใช่ไม่ได้เสียหายอะไรและไม่มีใคร เสียหน้า มีความเรียบร้อยในความรักความสามัคคีของประชาชนภายในประเทศ ถือว่าดับไฟความขัดแย้งได้อีกกองหนึ่งคิดว่าจะปล่อยให้ลุกลามเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับไม่ทั้งประเทศไม่ประชาชนต่อไปนะนี่ก็คือเป็นแนวคิดของอาจารย์วันชัย สอนสิริ ไปดูคลิปที่ผมพูดไว้เรื่องของสวงสว นะ
เอง ซึ่งขณะนี้สมัครทั่วประเทศ เจ็ดพัน กว่าคน ให้เลือกกันเองเหลือ สองร้อย คน ส่วนจะเลือกแบบไหนก็อย่าไปรู้มันนะแต่ให้เลือกกันเองเหลือ สองร้อย คน จาก สองร้อย คนพลเอกประยุทธ์หรือคสช.หยิบมาเหลือ ห้าสิบ คน นี่ว่าเรียกว่าสวมาโดยกลุ่มสาขาอาชีพ กับอีกประเภทหนึ่งมาโดยตำแหน่ง หก คน ผบ.ทบ.ผบ.เหล่าทัพทั้งหมด หก ตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.สูงสุดผบ.ตร.แล้วก็สามเหล่าทัพ หก คน รวมเป็น สองห้าสิบหก คนแล้วนะครับแล้วก็มีการสรรหาซึ่งคสช.จะตั้งกรรมการสรรหามา ไม่เกิน สิบสอง คนไปเลือกคนมา สี่ร้อย คน แล้ว สี่ร้อย คนเสนอให้คสช.คสช.หยิบมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บวกกับตำแหน่งเป็น สองร้อย บวกกับอีก ห้าสิบ รวมแล้วสวจะมี สองร้อยห้าสิบ คน ผมเป็นคน เขียนในรัฐธรรมนูญ ปกติสวเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะ ไม่มีสิทธิ์ไปโหวตใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญโดยเสนอสมัยที่ผมเป็นสปท ให้สวสองร้อยห้าสิบคนนี้ มีสิทธิ์ร่วมในการโหวตคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเป็นคำถามพ่วงพวกเราจำได้ป่ะ คำถามพ่วงนี้ก็โหวตทั่วประเทศได้สิบห้าล้านเสียง ว่าเห็นด้วยว่าให้สวที่คสช.ตั้งมาเนี่ย มีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรี ผมเป็นเด็กวัดไตรมิตรเป็นคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนเริ่มต้นคำถามพ่วงและมีคนโหวตเห็นด้วยสิบห้าล้านเสียงปรบมือให้ลูกศิษย์วัด แปลว่าคสช.มีคนที่จะโหวตให้เขาเป็นนายกอยู่ในกระเป๋าสองร้อยห้าสิบ ต่อไปนี้จะโหวตนายกรัฐมนตรีต้องใช้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบห้าคสช.มีอยู่สองร้อยห้าสิบแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นไปหามาอีกสักร้อยกว่าเสียงก็ได้สามร้อยเจ็ดสิบหก ก็เป็นนายกได้แต่บริหารไม่ได้จะต้องมีเสียงในสภาล่างเกินกว่าสองร้อยห้าสิบ เพราะนั้นเชื่อเหลือเกินว่า รัฐบาลที่เขามีอยู่แล้วสองร้อยห้าสิบหรือคสช.เนี่ยเขาไปมีพรรคอื่นๆรวมกัน ก็เชื่อเหลือเกินว่าได้อีกสักเกินกว่าสองร้อยแปดสิบก็เป็นรัฐบาลได้ เอาละใครจะเป็นยังไงอย่าเพิ่งไปวิเคราะห์แต่ก็ขอเรียนท่านทั้งหลายว่า ทราบว่าจะมีพิธีบรมราชาภิเษกหลังเลือกตั้ง ในหลวงจะมีพิธีบรมราชาภิเษกหลังเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์แถลงแล้ว เพราะนั้นที่เราทั้งหลายวิตกกังวลว่าเฮ้ยเลือกตั้งแล้วมันจะวุ่นวายหาเสียงมันจะทะเลาะกันไอ้นี่จะมีปัญหาไอ้คนนั้นคนนี้จะทะเลาะกันจะเป็นนั้นขอให้พวกเราทุกคนพึงเข้าใจว่า เอามึงมานั่งซะก่อนไอ้ห่าคนเดียว
เรื่องของสวจะเป็นประเด็นในการโจมตีมากขึ้นผมเคยสังเคราะห์ไว้นานแล้วแล้วผมไม่แปลกใจเลย ที่โดนโจมตี นะครับและเป็นเป้าหมายเพราะอะไรตอนนั้นเนี่ยเดินหลักผิด นะฮะแทนที่ว่าโอ้โหได้พวกมาเยอะแล้วเขาเอารู้อยู่แล้วเนี่ยก็ เป็นผมเนี่ยรวมเข้าไปเลยห้าร้อยคนไอ้สองร้อยที่มา บวกของตัวเองที่จะมีอยู่ก็เป็นสี่ร้อยคนอย่างน้อยก็สู้กับไอ้ห้าร้อยคนได้แต่ปรากฏว่าไม่เอาเข้ามา พอไม่เอาเข้ามาเสร็จตอนนี้สวเลยเป็นเป้า เป็นเป้านิ่งมีทำไมสวเอามาก็ผ่านผ่านผ่าน นะฮะอะไรที่ผ่านสวผมเรียนตรงๆนะฮะไม่ได้ประโยชน์เลยเลยมีสวเหมือนไม่มีตอนนี้ นะครับ ผ่านถ้าสภาล่างผ่านขึ้นมานะฮะรัฐบาลต้องการให้ผ่านก็ผ่านผ่านผ่านมาโดยตลอดไม่ผ่านก็ไม่ได้สวในประเทศไทยที่ประชาชนทั่วไปมองตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่เนี่ยมีคนรู้จักก็มีอย่างที่บอกมีสองท่านกันเนี่ยคนที่เหลือก็ นะฮะไม่ไม่ค่อยก็มีตำแหน่งนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากสังคม คลิปนี้ผมรู้สึกว่าจะเปิดไปหลายรอบนะ คลิปอาจารย์วันชัยเรื่องเสนอให้มีการโหวตเพื่อนอาจารย์วันชัยเนี่ยนะเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยเป็นคนเอาคลิปนี้มาเปิดเผย นะครับผมก็ได้พูดแล้วเรื่องของสว ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง นะครับ และจะมีปัญหา นะครับตอนนี้คนที่รู้จักสวหลังจากที่แต่งตั้งมาสองร้อยห้าสิบคนมีผบ.เหล่าทัพ มีทั้งหมดอยู่ห้าตำแหน่งเนี่ย คนรู้จักผสวเนี่ยมีไว้ทำไม รู้จักใครบ้าง ก็รู้จักพี่เอสมชายแสวงการอันนี้ก็ท่านก็เป็นคนดี รู้จักกับอาจารย์วันชัย นะที่เหลือก็ใครก็ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จักนะผมเป็นนักข่าวนะผมยังไม่รู้จักเลย นะว่าเป็นสว และผมเคยเรียนมาแล้วว่าการเดินสวในรูปแบบสวเนี่ยนะที่ทำเนี่ย รัฐบาลทำผิดพลเอกประยุทธ์ทำผิดและจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับประเทศจะเป็นเงื่อนไขออกมาโจมตีในปลายทางในอนาคตพูดหลัดๆมาเลย นะครับบอกตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งว่าจะนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป เรื่องของสวจะสร้างปัญหาใหญ่และจะเกิดการชุมนุมใหญ่เกิดการต่อต้านไม่ยอมรับ วันนี้สวทั้งหลาย นะครับควรจะมีเกียรติ สมาชิกวุฒิสภาควรจะเป็นคนที่มีเกียรติมาก แต่ปรากฏว่าตอนนี้ใครเป็นสวเนี่ย คนยี่ทั้งประเทศเลย เห็นไหมฮะ มีผู้ใหญ่หลายท่านบอกว่าดีนะคุณประศักดิ์ไม่ได้ไปเป็นสวนะครับกับเขา ทั้งที่ผมเนี่ยได้รับหนังสือผมไปเลือกตั้งตามปกตินะผมมาจากการสรรหาเลือกตั้งกันเอง เจ็ดพัน กว่าคนมาแต่ละระดับอำเภอเข้าสู่จังหวัดจากจังหวัดเข้าสู่ประเทศจากประเทศเข้าสู่คณะกรรมการเลือกตั้งคัดสรรผมคัดสรรได้คสช.คัดสรรผมผมก็ได้เป็น สุดท้ายพลเอกประวิตรเปลี่ยนโผเอาชื่อผมออกมาเป็นสวสำรองผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคอยดูผมบอกคอยดูแล้วกันนะไอ้พวกที่เข้าไปสุดท้ายปลายทางอ่ะเกมเนี้ย negative sum game เป็นไง อาจารย์วันชัยก็ได้เข้าไปด้วย อาจารย์วันชัยอยู่ในส่วนสองร้อยคนผมอยู่ในส่วนห้าสิบคนที่เลือกตั้งมาตามปกติ นะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับไอ้คนที่ห้าสิบคนแทนที่ว่าจะมาช่วย มาพูดมาอธิบายสวมีไว้ทำไมทำเพื่ออะไร พูดได้ไม่เต็มปาก ไม่มีน้ำหนัก เพราะอะไรทราบไหมฮะสวห้าสิบคนสุดท้ายเอาข้าราชการเข้าไปเต็มไปหมดเลย นะอดีตข้าราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการโน่นนี่นั่นเข้าไปเต็มไปหมดเลย นะ แล้วก็ไม่ได้มีใครเป็นปากเป็นเสียงตอนนี้ก็เงียบกริบ รออะไรรอโดนไล่ออก ทุกฝ่ายกำลังไล่ออก อยู่ยาก นะครับตอนนี้นะฮะ ท่านอะไรเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าเรื่องของสวที่อาจารย์วันชัยพูดเนี่ยที่บอกว่ายอมถอย นะไม่เป็นสวแล้วไม่ต้องโหวตนายกนะครับ ไม่ต้องมีผบ.เหล่าทัพเนี่ยที่พูดตอนนี้เป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัว ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยอาจารย์วันชัยไม่โหวตให้ก็ได้ไม่มีผบ.เหล่าทัพก็ได้ นะครับ ขอให้สวยังอยู่ต่อไป <laughs> แค่นั้นเงื่อนไขเหมือนพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกขอไม่ลาออกอ่ะอยู่ก็อาจจะแก้รัฐธรรมนูญแก้เลยนะตอนนี้ก็จะมาแก้ในยามวิกงวิกฤตมัน ผมบอกไว้แล้วไงว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดไง ไม่ใช่บอกวันแรกบอกพูดมาตลอดพูดใหม่ๆก็หาว่าโอ้ยเสียใจหรือเปล่าไม่ได้เป็นสวไม่ใช่ผมบอกว่าหลักมันผิด หลักการเดินเกมยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันผิดผมก็ลงไปลองดูว่าโอเค เราไม่มีเส้นมีสายไม่มีใครสักคนมาตามครรลองดูมันจะเป็นยังไง ก็สุดท้ายอ๋อก็เอาแต่พวกนะสิ่งที่เห็นมันชัดเจนไง นะผมประชาชนคนธรรมดานะผมไม่ได้มีพวกมีเพื่อนอะไรทั้งอย่างเลยไม่ได้ไปรู้จักนักการทหารเป็นนักการเมืองใหญ่ไม่มีนะประชาชนคนธรรมดาเดิน ตามหลักความเป็นประชาชนตามหลักที่เรียนรู้มาดูว่า นะครับหลักอุปถัมภ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับกระบวนการความถูกต้องถ้าไปก็ไปอย่างมีเกียรติไปอย่างไม่มีเกียรติโอ้ไม่อยากไปนะสุดท้ายก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย สว สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็กำลังบานปลาย นะไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงนะการขับไล่สว นะฮะซึ่งมีการแถลงการออกมาต่อต้านจากฝ่ายต่อต้านนะฮะซึ่งผมบอกแล้วว่าม่อมจะมาไปเดินเกมการเมืองพลาด นะครับในเฟสกลางเดินพลาดปุ๊บพลาดหมากเดียวล้มทั้งกระดานเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองเรื่องของการทุจริตเนี่ย จะกลับมาสังคมเศรษฐกิจการเมืองและการต่างประเทศเนี่ย <laughs> จะกลับมา อาจารย์วันชัยบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญมาสามัคคีคุยกันแก้รัฐธรรมนูญแล้วมันจะจบไม่จบไม่มีทางฟันธง แต่ผมบอกไง ฟันธงไม่จบ เกมนี้ไม่จบง่ายๆเดินไปยาวเลย นองเลือด เดินเกมมาตอนเนี้ย นะฮะเป้าหมายสู่การนองเลือด นะครับ แล้วก็ถ้าแก้ไม่ถูกทางนะฮะ ยาว โกโซบิก นะครับบางคนถามว่าจะเหมือนจอมพลถนอมจอมพลประภาสจอมจารุเสถียรผมเคยอธิบายไปแล้วว่าเดินการเมืองพลาดเกมนี้จะยิ่งกว่าจอมพลถนอมจอมพลประภาส เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยมันเดือดร้อนกันทั้งประเทศเดือดร้อนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ถ้าเดินระยะเวลาอีกไม่เกินสามเดือนเนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ มันจะไม่ใช่ คนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตอนนี้อาจจะฝ่ายเอาเจ้าฝ่ายไม่เอาเจ้าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล แต่เธอถึงจุดจุดหนึ่งที่มองแล้วรัฐบาลไปไม่ได้ ประชาชนจะมากันทุกสีอยู่ไม่ได้หรอก นะครับ นี่คือสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้นะครับและผมก็เรียนย้ำนะผมพยากรณ์แบบนี้เลยนะจับตามองให้ดีเกมกำลังเข้าสู่การนองเลือดการเผชิญหน้าการแตกหักทางการเมือง พลเอกประยุทธ์เข้าสู่การไม่กวาดล้างก็ไม่ได้สวไม่ถอนออกก็ไม่ได้ไม่แก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ กวาดล้างก็ไม่หมดอ่ะดิ เห็นไหมโกโซบิกผมต้องบอกไปเดินเกมให้มันถูกความสามัคคีเกมสามัคคีเดินอย่างนี้ไปเอาสีท่านมาไปใช้กลยุทธ์การยืนทัพมา เพราะอะไรทราบไหมผมรู้ได้ไงหนึ่งผมเรียนมาสองผมผ่านเหตุการณ์ปีห้าสอง ห้าสามในรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาแล้วรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกำลัง รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์กำลังเผชิญกับเหตุการณ์เหมือนรัฐบาลของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในปีห้าสองเหมือนปีห้าสามกำลังเข้าสู่การปะทะ ใครจะแพ้ใครจะชนะสิ่งที่เสียหายคือประเทศได้รับความเสียหายนะครับโอกาสที่นักศึกษาจะลุกฮือขึ้นมาและเกิดการปะทะกับเจ้าที่ตำรวจทหารเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แล้วสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรคือการสูญเสียและมันจะบาดร้าวลึกไปเรื่อยๆนะครับจะส่งผลกระทบในราชการไหนอาจจะมันจะส่งผลกระทบในราชการนี้และจะส่งผลกระทบในราชการต่อๆไป มันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับประเทศนี้ นะครับ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะการเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดนะครับดูการเมืองกันดูให้มันลึกซึ้งนะดูลึกซึ้งมันต้องใช้เวลา นะครับและผมเรียนไปแล้วอย่านำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปผมเคยส่งพระอบ ไปให้ ถ้าเดินตามพระอบตอนนั้นไม่มีเหตุการณ์วันนี้เลยเหตุการณ์วันนี้จะไม่เกิดขึ้นจะไม่ลามเข้าสถาบันจะไม่มีเหตุการณ์มาคนรุ่นใหม่ขึ้นมาจะมีการปะทะจะไม่มีเลยทุกคนจะสามัคคีกัน แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ก็เพราะว่ามองการเมืองแค่ตามองเห็นสวต้องธงขาว นะครับยกธงขาวตอนนี้ก็ยอมคนเสนอยกธงขาวมันกำลัง เป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบ นั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบาก เพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา